สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องที่นำเสนอเรื่องราวเหตุการณ์บ้านเมืองไทย ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัพคลิปใหม่ไว้ด้วยนะครับ
ความคืบหน้าล่าสุด บทวิเคราะห์การเมือง ระเบิดเวลาการเมือง ปมแบ่งเขต คิดต่างด้าว สูญญากาศการเลือกตั้ง ประเด็นร้อนในทางการเมือง และสุ่มเสี่ยงจะกลายเป็นระเบิดเวลา ลูกใหญ่ ต่อการจัดการเลือกตั้งสสที่กำลังจะเกิดขึ้น หากเป็นไปตามไทม์ไลน์ของคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.คือวันที่ เจ็ด พฤษภาคม ในกรณีที่รัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาปฏิบัติหน้าที่ครบวาระ สี่ ปี ในวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม ประเด็นร้อนที่ว่าคือการคำนวณจำนวนสสในแต่ละจังหวัดของกกต.โดยการนำคนที่ไม่มีสัญชาติไทย วงเล็บคนต่างด้าวมานับรวมเป็นจำนวนประชากรในบางจังหวัด จนมีข้อกังขากังวลว่าเกิดความผิดพลาดในแง่ของกฎหมาย ตามที่นายสมชัยศรีสุทธิยากร ประธานยุทธศาสตร์ขับเคลื่อนนโยบายพรรคเสรีรวมไทย และอดีตกกต.แสดงความห่วงใย พร้อมทั้งเรียกร้องให้กกต.เคลียร์ในเรื่องดังกล่าวให้มีความชัดเจน เนื่องจากจะส่งผลให้ สาม จังหวัดที่ได้สสเกิน และ สาม จังหวัดที่ได้สสขาด จะกำหนดพื้นที่แบ่งเขตผิด ส่งผลให้การเลือกตั้ง หก จังหวัดนั้นเป็นปัญหาได้ โดย หก จังหวัดดังกล่าวมีจำนวนสสรวมกันได้ สี่สิบ คน คิดเป็นร้อยละแปดของจำนวนสส หากมีปัญหาขึ้นจะไม่สามารถเรียกประชุมรัฐสภาได้ เพราะมีไม่ถึงร้อยละเก้าสิบห้า ที่มาตรา แปดสิบสี่ รัฐธรรมนูญ พอศสองพันห้าร้อยหกสิบ กำหนดไว้ดังนั้น กกต.ต้องชี้แจงว่าเหตุใดจึงนำคนที่ไม่มีสัญชาติไทยมารวมไว้ด้วย แม้จะให้เหตุผลว่าก่อนหน้านี้เคยทำแบบนี้กันมา เลยจะทำแบบเดิม แต่แบบเดิมน่ะก็อาจจะผิดพลาดก็ได้ เพราะไม่เคยมีใครออกมาทักท้วงว่าถูกหรือผิดอย่างไร จึงยึดแนวทางปฏิบัติใช้มาโดยตลอด อดีตกกต.ตั้งข้อสังเกตด้วยว่า สำหรับจังหวัดที่มีคนไม่ได้สัญชาติไทย สูงสุด สาม จังหวัดก็คือเชียงใหม่ หนึ่งแสนหกหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คน จังหวัดตาก หนึ่งแสนสามหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยสิบ คน และจังหวัดเชียงราย หนึ่งแสนสามหมื่นสองพันห้าร้อยสิบห้า คน หากคำนวณใหม่ โดยตัดคนที่ไม่ได้สัญชาติไทยออกไป สาม จังหวัดนี้ ควรจะได้สสน้อยลงอย่างละหนึ่งคน ขณะที่จังหวัดอุดรธานี จังหวัดลพบุรี และปัตตานี ควรได้สสเพิ่มอีกจังหวัดละหนึ่งคน
ความคืบหน้าล่าสุด อมรเทพเริ่มออกเคาะประตูบ้าน อ้อนคะแนนเสียงคนเสื้อแดง หนุนเป็นสสศรีสะเกษ กลุ่มคนเสื้อแดงกว่า หนึ่งพัน คน เข้าฟังนายอมรเทพสมหมาย ขึ้นเวทีปราศัย แจงนโยบาย พรรคเพื่อไทยเตรียมเริ่มออกเดินทาง เคาะประตูบ้านทุกหลัง พื้นที่เขตเลือกตั้งที่ ห้า จังหวัดศรีสะเกษ ขอเป็นสสดูแลประชาชน ที่หอประชุม โรงแรมอมรเทพ อำเภอขุนหาญ จังหวัดศรีสะเกษ ได้มีกลุ่มคนเสื้อแดงในเขตเลือกตั้งที่ ห้า จังหวัดศรีสะเกษ ประกอบด้วย อำเภอขุนหาญ และอำเภอภูสิงห์กว่า หนึ่งพัน คน พากันมาประชุมเพื่อร่วมรับฟังนโยบายของพรรคเพื่อไทย โดยมีการสวมเสื้อแดงแสดงสัญลักษณ์ของพรรคเพื่อไทย พากันชูป้ายและรูปภาพของนายอมรเทพสมหมาย ว่าที่ผู้สมัครสสศรีสะเกษเขต ห้า พรรคเพื่อไทย มีนายวิวัฒน์ชัย โหตระไวยสยะ สสศรีสะเกษเขต สาม พรรคเพื่อไทย ในฐานะหัวหน้ากลุ่มสสพรรคเพื่อไทยจังหวัดศรีสะเกษ พร้อมด้วยนายอมรเทพสมหมาย ว่าที่ผู้สมัครสสศรีสะเกษเขต ห้า นางสาววิรดาอินฉัตร ว่าที่ผู้สมัครสสศรีสะเกษเขต เจ็ด นายพัฒศาสตร์ มาสกุล นายกอบจ.ตระกาศ อำเภอกันทรลักษณ์ ขึ้นเวทีปราศัยกับประชาชน มวลชนคนเสื้อแดงบรรยากาศเป็นไปอย่างคึกคัก นายวิวัฒน์ชัย จังหวัดศรีสะเกษ กล่าวว่า ตลอดระยะเวลา แปด ปีที่ผ่านมาประชาชนชาวศรีสะเกษและชาวไทยทั่วประเทศ ประสบกับปัญหาความยากจน ราคาสินค้าพุ่งสูงขึ้น แต่ราคาพืชผลทางการเกษตรตกต่ำอย่างหนักมาก ราคาอ้อย มันสำปะหลัง ยางพารา ข้าวเปลือก ตกต่ำมาก ทำให้ความยากจนแพร่กระจายไปทั่วแผ่นดิน ปัญหายาเสพติด ระบาดหนักเต็มทั่วประเทศ ขณะที่ค่าไฟฟ้า ค่าน้ำประปา ค่าแก๊สหุงต้ม ราคาพุ่งสูงขึ้นมาก พรรคเพื่อไทยมีนโยบายคิดใหญ่ ทำเป็น เพื่อไทยทุกคนน่ะ ภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ราคาพืชผลทางการเกษตร ราคาต้องสูงขึ้น ยกแผง ยาเสพติดต้องหมดไป ค่าไฟฟ้า ค่าน้ำประปา ค่าแก๊สหุงต้มต้องลดทันที ยกระดับ สามสิบ บาท รักษาทุกโรค ค่าแรงขั้นต่ำ หกร้อย บาทต่อวัน ปริญญาตรี เงินเดือน สองหมื่นห้าพัน ขึ้นไป จะใช้เทคโนโลยีแก้ปัญหาคอร์รัปชัน โรงเรียนสองภาษา คือภาษาอังกฤษและภาษาจีน จะมีทุกพื้นที่ จะเพิ่มสวัสดิการให้กับผู้สูงอายุทุกคน จึงขอให้พี่น้องประชาชนชาวศรีสะเกษในเขตอำเภอขุนหาญ และอำเภอภูสิงห์ โปรดเลือก นายอมรเทพสมหมาย เป็นสสศรีสะเกษ เขต ห้า และเลือกพรรคเพื่อไทย เพื่อเป็นรัฐบาลบริหารประเทศ ทำตามนโยบายดังกล่าวข้างต้น ให้เป็นประโยชน์แก่คนไทยทุกคนด้วย นายอมรเทพยังกล่าวอีกว่า สำหรับการจัดกิจกรรมในวันนี้ เป็นสิ่งที่ดีที่มีพี่น้องจากอำเภอภูสิงห์ สามตำบลคือ ตำบลห้วยติ๊กชู ตำบลเคียนราม และตำบลโคกตาล อำเภอขุนหาญหนึ่ง ตำบลก็คือตำบลพราน รวมแล้วประมาณ หนึ่งพัน คนมาร่วมกิจกรรม ขณะเดียวกันมีประชาชนแสดงความประสงค์อยากจะมาร่วมฟังปราศัยจำนวนมาก แต่เนื่องจากข้อจำกัดในด้านของพื้นที่ จึงได้เชิญมารับฟังปราศัยจำนวน สี่ ตำบลจาก สอง อำเภอ จากนี้จัดกิจกรรมต่อเนื่องกันไปเรื่อยๆ พี่น้องที่ยังไม่ได้มาพบปะกัน ก็จะจัดมาพบปะกันในคราวต่อไป การจัดกิจกรรมได้รับการตอบรับจากพี่น้องประชาชนเป็นจำนวนมากเป็นอย่างดี เนื่องจากประชาชนต้องการให้ผู้สมัครสสพรรคเพื่อไทย และพรรคเพื่อไทยเป็นรัฐบาลบริหารประเทศ หลังจากทนกับการปัญหาความยากจนมานานกว่า แปด ปีแล้ว ความคืบหน้าล่าสุด เพื่อไทยตอบกลับสววันชัย หัดสำนึกที่เสนอคำถามพ่วง สวโหวตนายกรัฐมนตรี สร้างบาดแผลประชาธิปไตย สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายอนุสรณ์เอี่ยมสะอาด รองเลขานุการคณะกรรมการยุทธศาสตร์และทิศทางการเมืองของพรรคเพื่อไทย กล่าวถึงกรณีที่นายวันชัยสอนสิริ สวโพสต์ข้อความเรื่อง สองร้อยห้าสิบ สส หรือสว ใครจะแลนสไลด์ โดยระบุว่า สว จะไม่เลือกอุ๊งอิ๊ง เป็นนายกรัฐมนตรีแน่ ดับฝันแลนสไลด์ ชี้ หากเพื่อไทยกวาดได้ไม่ถึง สามร้อยเจ็ดสิบหก ทางเดินไปสู่ดวงดาวแห่งความเป็นนายกริบหรี่ว่า ดูเหมือนนายวันชัยยังไม่สำนึกที่เป็นคนเสนอให้มีคำถามพ่วงสวโหวตนายกรัฐมนตรีที่เป็นการสร้างบาดแผลให้กับระบอบประชาธิปไตยของประเทศ และเป็นจุดที่เริ่มต้นที่ทำให้หัวหน้าคณะรัฐประหารได้สืบทอดอำนาจมากว่า แปด ปี นายวันชัยจะหิวแสงไปไหน ไม่รู้ว่าไปโดนตัวไหนมานายวันชัยมีสิทธิวิพากษ์วิจารณ์ แต่ต้องไม่ดูถูกประชาชน ต้องสำนึกว่านายวันชัยก็มีหนึ่งเสียงเท่ากับประชาชน แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของทุกพรรคนั้น จะชื่อใดตระกูลใดมีสิทธิ์เป็นนายกของประเทศได้หากประชาชนเลือก วุฒิสภาควรจะเป็นสภาที่มีวุฒิภาวะ นายวันชัยน่ะควรจะทำตัวให้สมกับที่เป็นสมาชิกวุฒิสภา สภาพปัญหาที่วิกฤตประเทศของชาติตลอด แปด ปีที่ผ่านมานั้น นายวันชัยไปเอาความมั่นใจมาจากไหนว่า สวคนอื่นจะคิดเหมือนกับนายวันชัย ประชาชนคาดหวังว่าจะมีสวจำนวนไม่น้อยที่ถอยหลังกลับมาฟังเสียงประชาชนและทำงานการเมืองตามทิศทางเจตนารมณ์ของประชาชนเพื่อให้ประเทศชาติได้เดินหน้า ก่อนนายวันชัยจะขึ้นธรรมาสน์ต้องหัดล้างเท้าตัวเอง มีที่มาที่ไปไม่สง่างาม ยังจะกล้าไปวิพากษ์วิจารณ์คนอื่นในทางเสียหาย ถ้าจิตใจฟุ้งซ่านมาก นายวันชัยควรจะหาเวลาไปฝึกสมาธิ เพื่อฝึกควบคุมสติที่วัดไก่เตี้ยบ้างก็ดี นายอนุสรณ์กล่าว